โยมอยากจะแก้กรรมแต่ยังไม่รู้จักเลยกรรมคืออะไร บางคนคิดว่ามีเจ้าเวรในกรรมใหญ่โตสั่งดลบันดาลให้คนนั้นเป็นนั้นเป็นนี้ เข้าใจผิดพระเจ้าบอก นะ เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ไม่มีใครบันดาล ปฏิเสธพราหมณ์ทั้งหลายที่เขาเชื่อว่า มีอิศวรบันดาลมีพรหมบันดาล ซึ่งพระศาสดาตรัสไว้หลายพระสูตรมา เรามาเข้าใจเรื่องกรรมก่อน เรื่องกรรมเนี่ยพระองค์บอกกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ อย่างแรกคืออะไร กรรมคืออะไร ข้อแรกเลย พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาคือกรรม นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเจต